สวัสดีค่ะ วันนี้จูจะพาไปตลาดกันนะคะ ไปซื้อของประจำเดือนกันค่ะ เมื่อวานเงินออกแล้วเถ้าแก่มาบอกนะคะว่าโอนเงินให้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปโอนเงินกันด้วยค่ะ เอาเงินเข้าบัญชีแล้วก็โอนเงินกลับไทยด้วยนะคะ ตอนนี้จูอยู่ป้ายรถเมล์นะคะ ก็รอรถเมล์อยู่ค่ะ รถเมล์มาพอดีค่ะ โอ้โห รถเมล์วันนี้มีแค่เรานะคะ 안녕하세요. 안녕하세요. วันนี้รถเมล์ว่างมากค่ะ แต่ก็ดีแล้วค่ะ ที่คนไม่เยอะ
이번 정류장은
ตอนนี้ก็เดี๋ยวถึงใกล้จะถึงป้ายที่เราจะลงแล้วนะคะ ก็เป็นตลาด อย่างบ้านเราก็จะเป็นตลาดในอำเภอนะคะ ตรงนี้จะเป็นอำเภออันซองค่ะ
무릎, 어깨 통증은
ถึงที่ลงแล้ว เวลาข้ามทางม้าลายตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะข้ามเดี๋ยวรถเขาจะหยุดให้นะคะ คือดีดีมากค่ะ เราจะข้ามได้แบบ ไม่ต้องวิ่งอีลุงตุงนางนะคะ อันนี้ก็จะร้านขาย อย่างบ้านเราก็จะแบบอะไรนะ อะไรนะ ร้าน 20 บาทนะคะ จูจะเรียกว่าร้าน 20 บาท <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ 20 บาทนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จูก็มาตู้ ATM นะคะ เป็นธนาคารชินฮัน เฮ้ย เหนื่อยหน่อย เพราะว่าเดินขึ้นบันไดมาชั้น2ค่ะ ตรงตู้ ATM นะคะ ก็จะมีเป็นให้เราเปลี่ยนภาษานะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะใช้ได้ไหม ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เราเปลี่ยนภาษา นี่นะคะ language แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้สีเขียวอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะให้ใส่รหัสบัตรนะคะ พอเราใส่รหัสบัตรเสร็จปุ๊บเราก็กด confirm ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเข้าไปก็จะมีสอบถามยอดเงินในบัตร แล้วเราก็สามารถกดเงินถอนเงินได้ปกตินะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะ จูชอบตรงนี้นะคะ ว่าเขาจะมีโทรศัพท์นะคะ ให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร แล้วก็จะมีซองใส่เงินให้ด้วย ซองใส่เงินน่ารัก นี่นะคะ นี่ซองใส่เงินให้ด้วย นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือซองเงินของเรานะคะ ไปกันค่ะ วันนี้เราจะไปซื้อของกันต่อค่ะ ไปกันเลย นี่นะคะก็ จะเป็นบรรยากาศในตลาดนะคะ ก็คือในอำเภอนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ผู้คนก็ออกมาซื้อของกันเยอะเลยค่ะ ตรงนั้นจะเป็นคิวรถแท็กซี่นะคะ ตรงนั้นค่ะ นี่ที่มีรถจอดอยู่นะคะ เวลาที่เราไปเรียกรถแท็กซี่ เราจะเลือกไม่ได้นะคะ ว่าเราจะเอาคันไหน คือคันหน้าค่ะ คันแรกที่เขาจอดอยู่ คันนั้นก็คือมีสิทธิ์ไปก่อนนะคะ ตอนนี้จูก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ตอนที่จูซื้อของก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าจูรีบซื้อด้วยค่ะ บางร้านคือเป็น เขาไม่อนุญาตให้แบบเอากล้องเข้าไปถ่ายนะคะ จูก็ซื้อของเสร็จแล้ว นี่คือ ของประจำเดือนนะคะ ก็จะเยอะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจูรออีกคนเขาไปซื้อของนะคะ จูก็รออยู่หน้าร้านเอเชียมาร์ท ร้านเอเชียมาร์ทจูก็เข้าไปซื้อเสร็จแล้วค่ะ จะเป็นของไทยนะคะ พวกข่าตะไคร้จูก็เข้าไปซื้อเสร็จเรียบร้อย วันนี้ต้องกลับรถแท็กซี่กันนะคะ เพราะว่าของเยอะ นี่ก็เป็นของที่จูซื้อมาวันนี้นะคะ เดี๋ยวจูจะให้ดูนะคะว่าได้อะไรมาบ้างใน1เดือนที่จูซื้อมาไว้นะคะ เราซื้อมาก็คือจะมาหารกันนะคะ ก็เลยค่ากับข้าวก็เลยไม่ได้เสียเยอะเท่าไหร่ แล้วก็จะมีบางส่วนที่ซื้อเป็นส่วนตัวก็พวกเช่นบางอย่างก็ที่เราอยากกินส่วนตัว หรือว่าอาจจะเป็นเช่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะตื่นไม่พร้อมกันเนี่ยถ้าสมมติว่าจูตื่นเช้าใช่ไหมคะ ยังไม่หมดนะคะ วางค่ะ ถ้าสมมติว่าเสาร์อาทิตย์ ถ้าสมมติจูตื่นเช้าใช่ไหมคะ จูก็จะทำกินก่อน อะไรที่เป็นของส่วนรวมก็ค่อยทำกินด้วยกันนะคะ ก็มีทั้งส่วนรวมแล้วก็ส่วนตัวนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ที่ซื้อมาเยอะแบบนี้เพราะว่าเรามีตู้เย็นนะคะ ที่สามารถเก็บของได้เยอะนะคะ เก็บของได้เยอะแบบนี้ คือมีตู้เย็นตู้ใหญ่2ตู้นะคะแล้วก็อย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วของก็ไม่ค่อยเสียนะคะ ถึงจะเป็นหน้าร้อนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็พอใส่อยู่แล้ว เดี๋ยวจูจะให้ดูนะคะว่าของที่จูซื้อมามีอะไรบ้างค่ะ แล้วจูก็จะไปคำนวณนะคะ ค่าอาหาร ค่ารายจ่ายในแต่ละเดือนนะคะ ที่ต้องเสียนะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงค่ะ อันนี้เป็นสาหร่าย อันนี้เป็นสาหร่ายที่สามารถ กินกับข้าวได้เลยนะคะ เวลาที่เราหุงข้าวร้อนๆเนี่ย เราก็ กินกับข้าวได้เลย มันจะเป็นแผ่นเล็กๆพอดีคำค่ะ แบบนี้ แผ่นเล็กๆพอดีคำค่ะ แล้วก็กินกับข้าวได้เลย อันนี้สะดวกค่ะ กินกับข้าวกับกิมจิ เวลาที่แบบเราเป็นแบบวินาทีเร่งรีบนะคะ เราไม่ได้ทำกับข้าวแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ สำคัญค่ะมีมาม่านะคะ ได้มาม่ามาด้วย ได้มาม่ามา2แพ็ค
จูลองมาหลายรสแล้วค่ะคือมีรสนี้ที่จูติดใจที่สุดมันจะรสชาติพอดีค่ะไม่เผ็ดมากเพราะว่าจูจะไม่ค่อยชอบกินเผ็ดนะคะถ้าเรากินมาม่านี้แล้วก็กินกับกิมจิไปด้วยก็น่าจะพอดีนะคะ อะไรอันนี้สาหร่ายอันนี้เป็นสาหร่ายที่เราทำซุปนะคะทำซุปทำต้มจืดก็จะเป็นสาหร่ายแห้งแบบนี้จูก็จะซื้อมาติดไว้ตลอดนะคะ ต้มใส่กระดูกหมูก็ได้อร่อยดีค่ะ ช่วงนี้ถ้าเป็นผักสดจะแพงนะคะบรอกโคลี อันนี้หัวละ 1,200ก็ประมาณ 60-70 บาทนะคะประมาณ 70 บาทบ้านเราหรือเปล่า หัวเดียวนะคะ ก็ซื้อมาติดตู้ไว้ค่ะเผื่อเราอยากผัดอยากทำอะไรกินแต่ถ้า เห็ดเนี่ยถูกนะคะเนี่ยเห็ดเข็มทองถ้าเป็นเห็ดเข็มทองจะถูกค่ะ ก็จะซื้อมาเยอะๆแบบนี้ค่ะ เยอะแบบนี้เลย ที่สามารถใส่ตู้เย็นไว้ได้ก็ตุนๆไว้ค่ะแล้วก็จะเป็นทูน่ากระป๋องนะคะทูน่ากระป๋องรู้ไหมคะว่าจูซื้อมาไว้สำหรับทำอะไรจะเป็นน้ำยาขนมจีนนะคะจูชอบทำน้ำยาขนมจีนด้วย ทูน่ากระป๋องง่ายดีค่ะสะดวกดีเพราะเราไม่สะดวกที่จะฆ่าปลานะคะที่นี่แล้วก็มี อันนี้เป็นคิมบับนะคะข้าวห่อสลายซื้อมาติดไว้ด้วย อุ้ย ดีมาก แตงกวาก็คือพยายามเดินหาที่สุดแล้วค่ะก็ได้มาประมาณลูกเท่านี้ค่ะช่วงหน้าหนาวผักแพงจริงๆค่ะก็เลยแบบเอามาติดไว้เผื่อเราแบบเวลาจิ้มน้ำพริกหรือว่าอยากกินตำนะคะเวลาไม่มีจริงๆก็เลยเอามาซะเลยกัดฟันซื้อนะคะที่จริงก็มันก็แพงอะค่ะ ก็จะมีเป็นไข่ปลานะคะไข่ปลาสดนี่ก็จะเป็นแพ็คแบบนี้ นะคะ นี่นะคะ ประมาณ100นะคะ100 กว่าบาท100นิดๆไข่ปลาเป็นแพ็คนี้ แล้วก็อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ เดี๋ยว โอ้มะเขือเทศก็แพงเหมือนกันนะคะนิดเดียวเองค่ะช่วงนี้ผักแพงเราต้องทำใจว่าหน้าหนาวผักแพงอยู่แล้ว ก็จะมีพวก ปูอัดนะคะปูอัดอย่างนี้ ของอาหารเร่งด่วนนะคะเราก็จะซื้อติดมาไว้ หมู อันนี้จะเป็นหมูที่หมักแล้วนะคะหมูที่หมักแล้ว หมูที่หมักแล้วเราจะเอามาทำย่างนะคะใส่กระทะย่างกินห่อผักกินห่อใบงาค่ะ อะไรอีก ข้าวโพดนะคะเป็นข้าวโพดกระป๋อง เอาไว้ทำพวกของหวานใส่กะทินะคะกะทิน้ำตาลทำของหวานแล้วก็เวลาอยากกินตำข้าวโพดนะคะพวกเป็นชีสแล้วก็เนยมาค่ะชีสเนย หอมหัวใหญ่ค่ะช่วงนี้หน้าหนาวเราต้องกินหอมหัวใหญ่นะคะแก้หวัดได้ด้วย นี่เดี๋ยวมีอย่างนึงให้ดูอันนี้ ให้ดูอันนี้ด้วยนี่คือก็ไม่รู้จะวางตรงไหนนะคะมันเยอะนี่ ทุกคนเห็นอย่างนี้แล้วคิดว่ามันคืออะไรคะไม่ใช่ไส้กรอกอีสานอุ้ยกลับหัวใครจะไปดูรู้ใช่ไหมคะกลับหัวไม่ใช่ไส้กรอกอีสานบ้านเรานะคะอันนี้ที่ขดๆที่เป็นไส้แบบนี้นะคะไม่ใช่ไส้กรอกอีสานนะคะจะเป็น เขาเรียกว่าซุนแดนะคะก็คือข้างในจะเป็นข้าวนะคะข้าวที่เขาปรุงเครื่องแตุ๊กก็ไม่รู้มันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ยัดไส้นะคะ ยัดเข้าไปในไส้ ก็จะไปนึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำจูเคยไปกินในร้านนะคะ เขาจะทำแบบเป็นต้มอะค่ะ เป็นต้มซุปร้อนๆกินอร่อยมากค่ะ มันจะมีแบบเป็นน้ำซุปขายด้วยนะคะ เป็นห่อน้ำซุปสำเร็จรูปด้วย ก็มีเหมือนกัน เก็บลังไปไว้ให้เถ้าแก่ขาย มันไม่มีอะไรอีก นี่อะไร อ๋อ อันนี้กุ้ง กุ้งก็มีหลายอย่างค่ะ ถั่วนะคะ พูดถึงเรื่องถั่วค่ะส่วนถั่ว อันนี้ถั่วอะไรนะ ถั่วลิสง หรือว่าบ้านจูถั่วดินนะคะ บ้านจูเอิ้นถั่วดินค่ะ จูสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เขาปลูก พอปลูกเสร็จปุ๊บเก็บ บ้านเราก็คือเอาไปต้มใช่ไหมคะ ต้มหรือว่าก็ตากแห้งก็คือปกติ แต่จูไม่เคยเห็นเขาต้มเลยค่ะ จูก็นึกนะคะว่า เออเขาก็ปลูกถั่วเนาะ ก็ตอนที่มาตอนแรกๆเห็นเขาปลูกถั่วก็เลยนึก อ๋อ เดี๋ยวหน้าเขาเก็บถั่วเดี๋ยวเราก็คงได้กินถั่วต้ม แต่ไม่เลยค่ะ เราจะได้เจอแต่ถั่วแบบนี้นะคะ คือเขาเอาไปอบ ถั่วต้มไม่มีค่ะ จูก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่กินถั่วต้มเนาะ ที่เห็นก็คือแบบเราปลูกกันเองนะคะ แล้วก็เก็บมาต้มกินกันเองเนี่ยค่ะ แต่ถ้าแบบจะไปซื้อตามตลาดไม่มีค่ะ จะเป็นถั่วอบแบบนี้เลย เราจะไม่ได้กินถั่วต้มนะคะ ก็จะมีเกลือ ซื้อเกลือมาไว้ ไข่นกกระทานะคะ มีไข่นกกระทาด้วย ไข่นกกระทาก็ขายเป็นห่อแบบนี้ เป็นแพ็คมาเลยค่ะ แล้วก็ปีกไก่นะคะ ปีกไก่ของซีพีด้วยค่ะ นี่ก็ซื้อมาไว้ทอด สะดวกดีค่ะ อันนี้หมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บมากค่ะ มะนาวนะคะ มะนาวก็ถ้ามะนาวจูจะซื้อเป็นมะนาวแบบนี้นะคะ ถ้าเราซื้อเป็นมะนาวเหมือนที่ไทยลูกกลมๆใช่ไหมคะ อันนั้นมันจะแพงนะคะ ก็เลยซื้อเป็นเลมอนแบบนี้ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ซื้อแบบนี้นะคะมะนาว แล้วก็ อันนี้อะไรคะ ไส้กรอกนะคะ ข้าวแกะ แล้วก็กระเทียม กระเทียมเราก็ซื้อเป็นแกะแล้วแบบนี้นะคะ ยกแพ็คมาเลย เพราะว่าของเราเป็นครัวใหญ่นะคะ กินด้วยกันแล้วก็มาหารกันแบบนี้ค่ะ จะให้ดูอันนี้นะคะ อันนี้คือน่าจะยกไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะคะ อึ๊บ หัวใหญ่หัวโตมากใช่ไหมคะ กาดขาว 3,500 วอนค่ะ แต่มาเจอคราวนี้มันถูก ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าทำไมมันถูก ปกติจูมาเจออันนี้นะคะ จะเป็นหมื่นขึ้นนะคะทุกคน แต่วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันถูก จูเจอปุ๊บมันเหลืออยู่ไม่กี่หัวนะคะ จูก็แบบรีบแย่งกันเลยค่ะ เพราะว่ามีคนเกาหลียืนก็เขาก็น่าจะยืนมองตัดสินใจอยู่ว่าเอาหรือไม่เอานะคะ จูก็เลยสวมรอยเข้าไปเอาก่อนเขาเลยค่ะ เดี๋ยวมันหมดก่อน ต้องรีบนะคะ จูก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าที่เราซื้อของมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนมีอะไรบ้าง ก็เลยอยากให้ดูทีละอย่างทีละอย่างไปนะคะ เอ๊ะ
เขาแถมมาให้
ฮะ
เขาแถมมาให้
อันนี้เราไม่ได้ซื้อนี่
เขาแถมมาให้ร้านไทยแถม
เอาเหรอ
ร้านพิกัด
อ๋อ มีซอบิซื้อด้วยนะคะ มีของแถม ก็ว่าเลยทำไมจูไม่ได้ซื้อ อ๋อ เขาแอบมีของแถมมาให้เราด้วย มีอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นร้านไทยนะคะ ร้านไทยอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าร้านไทยเราซื้ออะไรกันมา อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวก็จะเป็นแกนแบบนี้นะคะ ไม่ได้แบบฝักสวยงามแบบฝักใหญ่ๆเหมือนบ้านเรานะคะ 4,500 วอน มะม่วงค่ะ คือด้วยความหิว ได้ใบตองมาด้วยนะคะ ใบตอง ใบตองจูเอามาเผื่อทำขนมนะคะ มีเมนูหนึ่งอยู่ในใจแล้วค่ะ เดี๋ยวจูจะพาทำนะคะว่าเดี๋ยวจูซื้อใบตองมาทำใหม่ ใบตองกับกะทิได้แน่นอน ด้วยนะคะ มีเมนูอยู่ในใจเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบตองนี่ถ้าจูใช้ไม่หมดนะคะจูจะไม่เคยทิ้งเลยจูก็จะใส่ฟิตแช่แข็งไปเลยค่ะ แล้วก็เอามาละลายให้น้ำแข็งมันละลายนะคะ แล้วก็มาใช้ห่อขนมได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าสีมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ยังใช้ได้ค่ะ เสียดายเราซื้อแพงทิ้งไม่ได้นะคะ หรือว่าจะปล่อยให้มันแบบแห้งให้มันเน่าเสียไปก็ไม่ได้ค่ะ แต่ละอย่างคือแบบเราเสียดายมาก ก็หมดแล้วนะคะของร้านไทย เดี๋ยวมาดูกันอันนี้ได้อะไรมาอีก คือเยอะมากค่ะ คือถ้าสิ้นเดือนเราไปซื้อของทีนึงก็อย่างนี้นะคะ เยอะมาก เยอะ เยอะตลอดนะคะ อ๋ออันนี้เป็นพวกน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เข้าตู้ก่อนนะคะ
เอาฉันจะเปิดเครื่อง ไม่เอาสิริ
ให้จูกุมขมับเลยเจ้
ฉันช่วยคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้
เอา
เออเอาสิริมาสิริ
เอา เอาสิริ คุณรู้ได้ยังไง ฉันกำลังเครียดอยู่ที่คุณตอกย้ำฉันเกินไปแล้วนะ
สิริตอบ สิริตอบว่าฉันช่วยคุณ
เครียดมากเลยอ่ะ บอกจูคุมขมับมันบอกช่วยไม่ได้อ่ะ
เออมันขึ้นมาเฉยเลย
ใช้จ่ายส่วนตัวด้วยนะคะ จูก็ใช้จ่ายไปวันนี้อยู่ที่ 150,000 วอนนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทไทยนะคะสำหรับจูคือจูจะตั้งเป้าไว้นะคะ ในแต่ละเดือนจูจะใช้ค่าอยู่ค่ากินอยู่ที่ 300,000 วอนนะคะ คือจะพยายามที่สุดค่ะ คือไม่ให้เกิน 300,000 วอนนะคะ ถ้าเหลือจูก็จะเก็บรวบรวมเป็นเงินเก็บอีกทีนึงนะคะจูก็ยังจะมีใช้จ่ายส่วนอื่นอีกอยู่นะคะ ที่ 150,000 วอนที่จูใช้ในครั้งนี้ก็คือจูยังไม่ได้รวมยอดนะคะ จูจะรวมยอดทีเดียวเลยคือสิ้นเดือน เพราะว่าจูอาจจะมีสั่งของในอินเทอร์เน็ตบ้างนะคะ ก็เลยจะรอรวมยอดในสิ้นเดือนทีเดียว แล้วก็จะคิดบวกลบออกมาเป็นเงินเก็บอีกทีนะคะสำหรับของเราเต็มๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็หากจากค่าใช้จ่ายส่วนตัวเรามีจูก็จะมีเก็บส่วนตัวบ้างนะคะ เป็นฝากประจำ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราก็มีส่งบ้าน เท่านั้นก็เป็นเงินเก็บของเราหมดแล้วค่ะ ค่าแรงที่เราได้รับที่นี่นะคะ ก็สูงนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่นี่ก็ค่อนข้างสูงเช่นกันค่ะ แต่จูก็โชคดีนะคะ เพราะว่าไม่ได้เสียค่าอะไรเยอะแยะ ก็ได้เสียแค่ค่าอยู่ค่ากินนะคะ ถ้าเรารู้จักแบ่งกิน แบ่งใช้ แบ่งเก็บ ก็ทำให้เรามีเงินเก็บได้สบายๆค่ะ วันนี้นะคะ จูก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ